ยินดีต้อนรับสู่วิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริตาแดงงาม พบกันในเรื่องลิมิตของฟังก์ชัน
ยี่สิบ ลิมิต ค่าสมบูรณ์ x ลบเจ็ดบวก x กำลังสองส่วนด้วยรูท สาม x ลบสิบเอ็ดก็ต่อเมื่อ x เข้าใกล้ห้า วิธีทำเท่ากับแทนค่าแทนห้าลงไปใน x ก็จะเป็น ค่าสมบูรณ์ห้าลบเจ็ด บวกห้ากำลังสอง ส่วนด้วย รูท สามคูณห้า ลบสิบเอ็ด เท่ากับ ลบสอง ค่าสมบูรณ์ลบสองบวกห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ส่วนด้วย รูท ห้า สามสิบห้า ลบสิบเอ็ด เท่ากับ อันนี้ค่าสมบูรณ์นะคะ เราถอดไปแล้วมันจะเป็นสอง บวกกับยี่สิบห้า ส่วนด้วย รูท ส่วนด้วยรูทสี่ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย อันนี้ถอดรูทแล้วเหลือสองนะคะ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็นยี่สิบเจ็ดส่วนสองค่ะ